อ้าวล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ เราก็จะมาทำเกี่ยวกับการ์ตูน Minecraft อีกแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วไปลุยกัน โอ้ เฮ้ย โอ้ฮะ เอา นี่เราอันนี้ไปดูนะ อ่ะ นี่นะมีน้ำด้วยแล้วเราลองกินดู เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ฮะ นี่ไง อุดอุดมันอยู่ตรงนี้เอง ไปกันเลย ไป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  เอ้าอยู่ไหนกัน ไป สวัสดี สวัสดีเพื่อน สวัสดี เพื่อนเห็นอันนี้เปล่า ฮะ นี่เหรอ นี่ไงเพื่อน เก่งจังเลย เพื่อนไป เดี๋ยวเราไปกลับกัน ไปไปไป เฮ้ย เดี๋ยว เอาเจ๋แดงไม่กลับมา แดงอยู่ไหนอะเราไม่รู้อะเราลองเข้าไปดูก่อน เอาฟ้า แดงไปไหนอะตามฉันมานี่ก่อน เอาแล้วทำไมเพื่อนอีกคนนึงอะ นาวุฒนะ เพื่อนหนูไหนหมดแล้วอะ งง นานจุง ไปก็มาดีกว่าอุด เฮ้ย เอา ฟ้า เฮ้ยมานี่ก่อนดิ อะไรอะฟ้า เฮ้ย ฟ้า เฮ้ย นี่แกจะทำอะไรฉัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย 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 แกจะทำอะไรฉัน โอ้ยาโอ้ยา ยา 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 แกยอมไหม เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย เฮ้ย มันไม่หมดหรอนั่น อ๋อ เพื่อนอยู่ไหนอะ เออไม่เป็นไรนะ โอ้โห ต้องดุมนะ ไปไปไปกัน อยู่ไหนอะ เพื่อนอยู่ไหนนะ เฮ้ นี่ไหมอะ ใช่ไหมอะเนี่ย คนนี้นี่โนเลย นี่คือเพื่อนเรา เอ๊ะ ใช่ นี่เพื่อนเรา เนี่ยกินเหมือนกันเลย ฮะ เฮ้ย what เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ทำไมตัวนี้มันแปลกๆ เนี่ย เนี่ยนี่เราไปสีเหลืองนะ เอ เฮ้ยนี่เราจำได้ว่าแกเป็นสีเหลืองใช่ไหมใช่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 แล้วมันเป็นตัวเนี่ย โอเคนะเพื่อนไปนั่งนะเพื่อน น่าจะใช่นะเจ้าหมูนะ ใช่ไหม เออมาเข้ามาตามมาเลยนะ อ่ะ แล้วนายดูดิว่านี่อะไร เอ๊ะ ลองทำดูสิ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย วุดเฮ้ย โอ้ เฮ้ยนี่นายทำไปเหรอเนี่ยนี่นายสีเหลืองใช่ไหม โอเค เดินตามกัน เดินดุมดุมเฮ้ อย่ามาตามมา ตามมาเลย ตามมาตามมา ตามมาเฮ้ย ตามมาตามมาเฮ้ยโอ้ปลาปลาอะไรเนี่ยเฮ้ย เดินเดินเดิน เดินเดินเฮ้ยปลา เฮ้ยอย่าจันนะ ปลาตัวนี้หน้ามันแปลกๆโอ้โหกลิ่นหอมนี่มันคือเพื่อนเราแน่นอน เฮ้ ไหนนาย นายสีฟ้าเปล่า สีเขียวเปล่าสีแดงใช่จ้าเฮ้ย นั่นไงเพื่อนเราอีกคนนึงโอเคเจ้าหมู อ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวตักน้ำให้โอเค ไปกันไปกัน เฮ้ย ตามมากันต่อ ไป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  เฮ้ย ไอ้ซอมบี้นี่นะเฮ้ยเอาฟันมันอย่าซอมบี้เอออย่าอย่าเฮ้ย what สีเขียวเหรอใช่ เฮ้ยนี่เพื่อนเราสีเขียวกันเหรอเย่เย่ไปกันไปกัน เฮ้ย อะไรแปลกๆโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันแม่มดนี่นะเฮ้ย เสียงมันเหมือนแม่มดเลยต้องฟันมันว้าเฮ้ยเออไม่ต้องฟันมันโย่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  เอ๊ะ เจอโอ้ ว้าวปลาบินได้ย่าเอ้ยดูกันเลยคุณนะเออนี่แหละปัดสะบัดเออ ไม่ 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 โดนเฮ้ย เฮ้ย ไม่นะแกโปนหมูฉัน เฮ้ยไม่ ไม่นะเจ้าหมู โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ฮะอะเฮ้ยทำไมมันขยับได้อะ เราลองเอาอันนี้ดูสีเขียวไหม เฮ้ย อย่าบอกว่านี่คือเพื่อนเรา ลองทำดู เฮ้ย นี่ไงคือเพื่อนเรา เย้ อะ ไปทางนู้นเหรอ โอเคมา ไปกัน มา อ่ะไปมาตุ้มเลยนะ ไปไปไป ฮะ นี่ที่ไหนเนี่ย เอา พูดอะไรเนี่ย เอา ทำไมฉันไม่ได้ล่ะ อะไรเนี่ย เอาขึ้นมาอีกเหรอ เฮ้ย เอา ทำไมฉันเอาไม่ได้อ่ะ นี่ฉันเป็นอยู่ที่ไหนเนี่ย What มันทำไมมันมีจังอ่ะ นั่นเอาไม่ได้ เอ๊ะ เอ้าทำไมมือฉันเสียงเหมือนกิปิตาเลยโอ้งงอ่ะ เฮ้ยมันมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมมันไม่ได้แล้ว เฮ้ย ฮ่าฮ่าในที่สุดไอ้พวกนี้ก็ถูกจับได้ฮ่าเดี๋ยวจะมาเตะย้ายพวกนั้นได้เป็นสิ่งของนี้ ย่าฮ่า นี่ใส่ในกล่อง ไปตรงรีบเลยเพื่อนเร็ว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  ไงบ้านแม่มด เนี่ยตรงนั้นไงเนี่ยแม่มด เฮ้ยเราพร้อมจากการเอานี่ไอ้ที่ไปกัน เดินมามามา ฮ่าฮ่าแกไม่หลอดแน่ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย นั่นไงเจ้าหมูที่เราตามหากันล้อมจับเราเลยฟัน อย่าโอ้ ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยด้วยโอ้ เฮ้ยนี่มาพุทธว่าโอ้ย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  หมา อยู่ในที่สูงกระโดด เฮ้ย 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 เอาที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เอาทำไมฉัน เอา เฮ้ยฉันสามารถเดินได้ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรนั่นเฮ้ยแม่มดเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย โอ้ เฮ้ยต่อยกันมันเลย ทำไงดีเนี่ยดูดิ เฮ้ยเจ้าหมู หมูเหรอให้เพื่อนเหรอนะสวัสดี แป๊บนึงนะเปิดกล่องดูก่อน ในกล่องมีอะไรบ้างเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเอ๊ะในเนี้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเอาต้องไปวิ่งก่อนนะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ยทำไมตอนน้องมีอะไร นี่จะพาสิ่งของนี้ไป ฮะจะพาสิ่งของนี้ไปอึ๊บ ฮึบ อ่ะ นี่จะโปรจะทำให้เพื่อนเรา อยู่เหมือนเป็นคนไปด้วยกันเฮ้ยยงยาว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 เออนี่แหละโอ้ยยาวยาว ยาวเออ ไม่ ไอ้โอ้ยจบฟันมันโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยะ ไม่ไม่ เฮ้ย เฮ้ยมานี่เองฮ่าฮ่าฉันก็เป็นคนเอาเพื่อนเราไป เอาไงล่ะทีนี้แก เข้ามานี่สิ3 2 1พร้อม เฮ้ยมีของเหยียบได้เฮ้ย เฮ้ยด้วย เฮ้ย แกเข้ามาสิแล้วว่าแกจะสู้ได้เหรออุ๊บปึ๊บอุ๊บ ก็มันสิ ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เฮ้ยโอ้อย่าโอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยจัดเด้อระเบิดเฮ้ยเฮ้ย มันไปโอ้เฮ้ยโอ้ยาไม่โกเลมโอ้เตียงว้าวู้ตบมันเลย เอาไงล่ะทีนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นแม่มดฉันไม่ได้เป็นด้วยฉันไม่ได้เป็นไม่ใช่ ฮะ ไปเยี่ยมเจนรู้ก่อน เฮ้ย ไม่ อะ นี่แหละคือตัวจริงต้องฟันมันต้องฟันอ้อว้าวู้วู้ โอ้ฟันโอ้ อย่ามาดิเอา ช่วยเร็วอ้าว ช่วยด้วยเพื่อน มาที่นี้แกเลยอ่ะโอ้ อ่ะ ค่ะเราจัง ในใจฉันมันมีสิ่งที่ปกติ ว้าเข้ามานี่สินี่ นี่โอ้โอ้อย่านี่นี่นี่ นี่เอากินเล่น โอ้ ต่อ มานี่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 ตายซะ แกตะปื้นฉันใช่ไหมนี่ ไม่เอาเจกินไป ฮะ ทีนี้แกเจออุ้ย เย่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  ฮะ เอากินเลย โอ้เรื่องนี้นะหมู ไปกลับบ้านกัน เฮ้ โอ้ เกล็ดดอกไม้นี่สวยจังเลย ฮะ เฮ้ย นั่นมัน เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีเพื่อนหวัดดี มาเดี๋ยวเราพาไปดูอะไรกัน ไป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  นี่ไงประตูเลเตอร์ เฮ้ย ประตูเลเตอร์เหรอนั่น นี่มาเร็วค่ะประตูเลเตอร์กับเราไหมไปไปกัน ฮะ ไปกันไหม ถ้าเราก็ไปนะ เฮ้ยเพื่อนเราก็ไปดีกว่า ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เฮ้ยโจรเฮ้ยป้าระเบิดหน้าโอ้ว้า ว้า ว้าโอ้โหเกือบตกเลย เพื่อน เดี๋ยวก่อนเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนอย่าเข้าเด้อเดี๋ยวเราจะเจอเหตุการณ์เหมือนเดิมอีกไปเรากลับกัน ฮะ ฉันกลับแล้วนะ เออไปก็ได้ อืม โอ้รู้สึกเบื่อจังเลย เอา เพื่อน เอา โอ้เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้รู้สึกเราทำยังไงดีอะ ไปกันดีกว่า ฉันไม่ตามด้วยหรอ จะไปก็ไปซะ เออเธอก็ต้องตามไปอีก ไปไปไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้วย ไปไปกันไปกันไปกัน ไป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  โอ้ ไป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  ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย